ตัณหักขโยสัพพทุกขังชินาติ ความสิ้นไปแห่งตัณหาย่อมชนะทุกข์ทั้งปวง สวัสดีครับเพื่อนๆ เที่ยวทั่วไทยกับมหาวิไลคนเดิมนะครับ วันนี้จะพูดถึงประวัติพระธรรมวิสุทธิมงคล หรือหลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน เปรียญธรรมสามประโยค อดีตเจ้าอาวาสวัดป่าบ้านตาด หรือวัดเกศรศิลคุณ ท่านเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ที่ตำบลบ้านตาด อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี อุปสมบทเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ได้รับฉายาว่าญาณสัมปันโน แปลว่าผู้ถึงพร้อมด้วยญาณ ปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ สอบได้ปริญญาธรรมสามประโยค สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เป็นพระครูสัญญบัตรที่พระครูญาณวิสุทธาจารย์ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก เป็นพระราชาคณะชั้นราช ที่พระราชญาณวิสุทธิโสพล ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เป็นพระราชาคณะชั้นธรรม ที่พระธรรมวิสุทธิมงคล นะครับ พระธรรมวิสุทธิมงคล หรือหลวงตามหาบัว ท่านมรณภาพเมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สิริอายุได้ เก้าสิบเจ็ด ปี พรรษา เจ็ดสิบหก นะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ